แตนแตนวันนี้พี่ออนพาเพื่อนๆมากินมะขามหวาน ไม่ใช่ของเพชรบูรณ์นะคะ เป็นของแม่ฮ่องสอนเราเองค่ะ แต่มันอร่อยไม่แพ้ของเพชรบูรณ์เลยนะคะค่ะ <laughs> ค่ะก็พูดถึงมะขามแล้วก็ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็น่าจะเป็นของเพชรบูรณ์เนาะอร่อยค่ะพี่ออนก็เคยทานนะคะเมื่อก่อนค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ ซื้อมาเยอะสั่งซื้อนะคะ อร่อยค่ะ มีหลายรุ่นหลายเกรดนะคะเพื่อนก็เห็นอยู่เนาะว่าเออเกรดนี้เท่านี้เกรดนี้เท่านี้อะไรนี่ค่ะ ก็อร่อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็แม่ฮ่องสอนของเราก็มีนะ ไม่ใช่น้อยหน้าเลยเนี่ย อร่อยค่ะพี่ออนเพิ่งซื้อเมื่อวานนะคะ ก็กิโลละแปดสิบ ก็เดี๋ยวนี้ถือว่าสุกบ้างไม่สุกบ้างนะคะ พูดถึงมะขามแล้วก็วิตามินซีก็สูงเนาะอร่อยค่ะทำได้หลายเมนูนะคะ เอาไปจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะคะ เอาทำส้มตำก็ได้นะคะ เอาไปตำกับส้มตำเนาะ ไปใส่แกง โอ้ย สารพัดประโยชน์ค่ะ ถ้าพูดไปแล้วนะ ถ้าพูดถึงมะขามแล้วเนาะ ยอดมันก็กินได้ใช่ไหมคะ เอาไปยำเนาะต้นมันก็เอาไปทำฟืนนะคะ เปลือกมันก็เอาไปทำยา โอ้ยกิ่งมันก็ทำฟืนก็ได้ โอ้โห ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เขามีประโยชน์มากเลยนะคะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเนาะใช่ไหมคะเพื่อนๆว่าเนาะ ค่ะ ก็เห็นเห็นเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามะขาม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอด เป็นสุดยอดของของบ้านเราก็แล้วกันนะคะค่ะ ก็มีไว้ติดบ้านสักต้นหนึ่งก็ดีนะคะ แต่อย่าทำให้มันสูงเกินไปนะคะ เหมือนของพี่ออนค่ะ สูงเกินไปต้องตัดทิ้งนะคะ ให้เหลือต่ำๆเตี้ยๆก็พอสักทำเอาไว้ทำรั้วนะคะ รั้วกินได้ใช่ใช่ค่ะ เอาทำเป็นรั้วกินได้ก็ได้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าบางบางบ้านนะคะ เขาจะทำเอามะขามเนี่ยค่ะทำเป็นรั้วเนาะเอาเอาอืมเก็บกินเก็บกินเก็บกินถ้าสูงแล้วก็ตัดตัดตัดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอเคเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็ ค่ะ ปลูกไว้ไม่เสียหลายนะคะ ประโยชน์มากหลายจริงๆค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็เรามาทานด้วยกันเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงเนาะค่ะนี่อันนี้ก็ทานกับพี่ออนนะคะค่ะแซ่บหลายจ้ะโอ้ว้าวว้าวว้าว <laughs> ว้าวอันนี้ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะค่ะน้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะ เห็นแล้วก็นี่นี่ไงคะ <laughs> ให้จิ้มชิมดูก่อนนะคะอร่อยค่ะ อืม โอเคเลยนะคะ